ก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราก็จะอยู่ช่อง Suntherland อีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาเล่น The Strongest Battlegrounds นะครับ เย้ทุกคน ก็วันนี้เป็นข่าวที่ดีมากครับในที่สุดก็ทัตสึมากิให้เล่นฟรีนะครับทุกคนน่าดีใจมากเลยผม โอ้กว่าจะได้เล่น รอมานานแล้วรอมาหลายเดือนมากอะทุกคน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิว skill ของทัตสึมากิอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ไปดูกันเลย วู้ ก็ครับเดี๋ยวเรามาดู skill ตีกันก่อนนะตีอยู่เนี่ยมีนี่ นี่เป็นการข่วนแล้วก็ใช้สองมือในการผลักครับทุกคนดูไหม หนึ่งสองสามสี่แบบนี้ผลักวันนี้เป็นการข่วนนะครับ ก็มันจะมี skill นี้ด้วยครับหนึ่งสองสามแล้วก็กระโดดทุบนี่ครับ มันจะมี skill ใหม่มาแล้วเป็น skill แบบ ซ้ำนะครับเป็น แบบทุบลงพื้นเสร็จแล้วก็กระโดดแล้วก็ทุบใหม่นั่นแหละ เป็น skill ใหม่แล้วทุกคนนะจะได้ ulti เพิ่มมานิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาดู skill หนึ่งครับเราต้องอยู่เถอะตรงนี้ครับแล้วก็มันมันจะลากลงมันจะลากศัตรูมาที่เรานะครับแล้วก็เราเอาลงเน่แบบนี้ครับทำให้เรา combo ได้เลยครับ ก็แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดู skill หนึ่งอันที่สองนะทุกคนนี่ครับทุกคน เป็นการ ดึงดึงขึ้นแล้วก็ขว้างไปข้างล่างทุกคนนะดูนะ นี่ครับผลักนะครับ นี่นะ บอกเลยว่า ถ้าเราเลื่อนน้อยๆเราก็ดึงมาแล้วก็ ไปไปฝั่งนั้นได้แล้วก็เราก็หนีได้ครับทุกคนนะ skill แบบโคตรโกงแล้วทัตสึมากิเนี่ย skill สองกันบ้างนะ skill สองก็คือ skill เป็นการโทนโดนะเหมือนโทนโดสีเขียวๆทุกคน นี่ครับอย่างนี้ครับ ทำให้ศัตรูหมุนแล้วก็กระเด็นมาหาเราเนาะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะแล้วมันก็เด็นมาหาแล้วก็เรา combo ต่อได้เลยครับทุกคน skill สามนะครับทุกคนเป็น skill เหมือนก้อนหิน ก้อนหินนะแล้ว แบบ แบบนี้ครับทุกคน นี่ ก้อนหินแบบนี้แล้วก็เปิดมาแล้วก็ผลักมาเราเราสามารถ combo ต่อได้ครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเรามาดู skill สี่ครับเราต้องอยู่ไกลๆนะ skill สี่มันก็จะไม่กดอะไรครับเป็นอย่างนี้เลยครับ แล้วแบบกดแบบโจมตี damage นะทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาดู skill สี่ครั้งที่สอง อันที่สองกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวไปพุ่งไปแล้วก็ระเบิดตัวนี่ครับทุกคน ถ้าถ้าศัตรูป้องกันมันก็โดนเหมือนกันนะทุกคนนะ skill สี่น่ะ ซัตสึมากิ skill หนึ่ง skill สอง skill สามแทบบล็อกทุก skill ทุกคนบล็อกได้ทุก skill นะทุกคนนะก็มีตัวใหม่เข้ามานะทุกคนนะเป็นตัวเออตัวใหม่นี่ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนแต่มันโกงมากมีสาม skill ครับทุกคน ulti ก็รีรีรี รีเลือดครับทุกคนแล้วก็มาดู ulti ของซัตสึมากิกันนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะเก็บก่อน จังหวะนี้ผมก็ได้ ulti แล้วเดี๋ยวเรามาดู ulti ของทัตสึมากิกันนะทุกคนนะ ดู นี่ ดู แค่ ulti ก็แรงแล้วทุกคนแค่เปิด ulti ก็แรงเดี๋ยวเรามาดู skill หนึ่งครับต้องไปใกล้ๆครับทุกคน นี่ครับเป็นอุกกาบาตครับทุกคน ลงมาโอ้โหโคตรอลังการแล้วทุกคนนะ skill นี้โกงมาก เรามาดู skill สองนะครับ มาดู skill สองครับ skill สองเป็นการแบบนี้ครับทุกคนต้องอยู่ใกล้ๆครับ นี่หมุนแล้วก็ขึ้นไปครับ นี่แล้วก็ลงพื้นจากพื้นมาครับทุกคนแบบนี้เองนะครับทุกคน skill สามเนี่ย ก็ skill สามนะครับเราสามารถบล็อกได้ครับทุกคนนะต้องกดได้ดีครับทุกคน นี่ครับเป็นการลาก skill นี้คืออลังการมากทุกคน ลากแบบนี้ครับทุกคนแล้วขึ้นบนแล้วก็ต่อยกะโหลกครับ กะโหลกแตก เอื้อ แหลกแตกแล้ว ไอ้ยอะไรมึงเนี่ย โอ้โหทุกคนดู อลังการตรงนี้เลยแม่งมีพายุด้วย เดี๋ยวเรามาดู skill สี่ของ ulti ของทัตสึมากินะทุกคน skill สี่ครับทุกคนเป็นการพุ่งไปครับเราต้องกดไอ้ตรงนู้นนะทุกคน เนี่ยครับแล้วเราต้องลากขึ้นนะทุกคนลากลงไม่ได้ครับมันจะไม่มี damage ครับนี่การทุบลงพื้นโคตรแรงนะทุกคนนะ โอ้ ครึ่งหลอดเลยครับแต่ผมชอบ skill นี้ครับทุกคน แบบลากก็ลากไป ต่อยกะโหลก skill นี้โดนทีตายเลยนะเลือดนิดเดียว โดนทีเลือดนิดเดียวเลยนะทุกคนนะ โคตรแรงแรงที่สุดละ skill นี้ เนี่ยอลังการมากทุกคน อลังการมากๆ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมนะครับบ๊ายบายครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ